มาดูหัวข้อ สามจุดสี่ นะคะ เรื่องแรงเสียดทานเนาะ แรงเสียดทานคืออะไร แรงเสียดทานเนี่ยมัน อ่ะดูมาดูภาพก่อนแล้วกัน จากภาพเนี่ยมีไอ้ พ่อหนุ่มคนหนึ่ง ออกแรงผลักประตูเนาะ อ่า ไปทางไหน ไปทางขวา ประตูก็จะเคลื่อนที่ไปไปทางขวา อ่า ทีนี้เขาบอกว่ามันมี friction force เกิดขึ้น หมายความว่ายังไง หมายความว่า ลองคิดภาพว่าไอ้เนี้ยมันผลักบนพื้นใช่ป่ะ บ้านจะเป็นพื้นกระเบื้องเนาะ พื้นบนห้อง ถ้ามันไปผลักบน เอ่อ ลานน้ำแข็งอย่างเงี้ย หรือไปผลักบนทุ่งหญ้า ผลักบนถนนอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าแรงที่ใช้ในการ กระทำเนี่ย แรง F ที่ออกเนี่ยแตกต่างกันไหม อ่า เพื่อนบอกว่าน่าจะแตกต่างกันเนาะ โอเค ถามว่าแล้วปัจจัยที่ทำให้เราต้องออกแรงมาก หรือน้อยเนี่ย มันเป็นเพราะอะไรเนาะ เออ ก็คือ มันเราบอกว่ามันมีแรงเสียดทาน อ่า แล้วแรงเสียดทานคืออะไร จากภาพ A กับภาพ B เห็นไหม A เป็นเด็กชายเนาะ อ่า เคลื่อนที่ คราวนี้ อันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ เล่น เจตสกีเหรอ ไม่ใช่เจตสกีละ ไอซ์สเก็ตเนาะ เป็นไอซ์สเก็ตสไลด์ลงมาจากภูเขาน้ำแข็ง ส่วนในภาพ B นี่เล่นอะไรอ่ะ อันนี้เหมือนสไลด์ลงมาบนทุ่งหญ้า ถามว่า A กับ B อันไหนมีแรงเสียดทานมากกว่ากัน เราอาจจะบอกไม่ได้ ไม่มั่นใจ แต่ถามว่าถ้าเราสไลด์สเก็ตน้ำแข็งเนี่ยกับสไลด์บนทุ่งหญ้าเนี่ย อันไหนจะเคลื่อนที่เร็วกว่ากัน อันไหนจะถึงพื้นดินก่อนกัน ถ้าความสูงเท่ากัน น่าจะเป็น A ใช่ไหมอ่ะ ถามว่าอันไหนมีแรงมากกว่ากัน อืม อาจจะ แรงที่จะทำเท่าไหร่ใช่ไหมอืม พยายามก็พยายามคิดกันอยู่ ทีนี้แต่ละหลายๆคนบอกว่าถ้าพูดถึงแรงเสียดทานเนี่ย A มันน่าจะน้อยกว่า B เพราะว่ามันเป็นพื้นน้ำแข็งมันน่าจะถลายลื่นลงไปได้ได้เร็วกว่าถลายไปกับทุ่งหญ้าเนาะ มาดูแรงเสียดทาน แรงเสียดทานเนี่ยก็บอกว่ามันคือแรงที่เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุสองชิ้นนะคะ เป็นแรงที่พยายาม มันเป็นแรงพยายามที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุเนาะ เออ ซึ่งแรงเสียดทานจะมีทิศทางตรงข้ามกับทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุ วัตถุเคลื่อนที่ลง แรงเสียดทานก็มีทิศทางก็คือพุ่งขึ้นนั่นเองเนาะ โอเค ทีนี้มาดูประเภทของแรงเสียดทาน แรงเสียดทานเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทเนาะ มีแรงเสียดทานสถิตกับแรงเสียดทานจลน์ แรงเสียดทานสถิตเนี่ย static friction เนี่ยก็คือแรงเสียดทานที่เกิดกับวัตถุขณะที่วัตถุมันอยู่นิ่ง หรือว่าเริ่มเคลื่อนที่ ก็คือเมื่อวัตถุได้รับแรง อ่า แล้ววัตถุอยู่ในสภาวะที่ ได้รับแรงกระทำแล้วมันอยู่นิ่ง กรณีที่ อีกอันนึงก็คือแรงเสียดทานจลน์นะ kinetic friction นะคะ kinetic friction เนี่ยเป็นแรงเสียดทานที่ที่ผิวสัมผัสเกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสนะคะ ขณะที่วัตถุเคลื่อนที่ ด้วยความเร็วคงที่ ทีนี้มาดูภาพเนาะเราเห็นวัตถุเรียบๆเนี่ยเออมีวัตถุมวล M วางอยู่บนพื้นเนี่ยเออทำไมมันวางอยู่บนพื้นได้อ่ะอย่างเช่นอย่างเช่นมีมีมี iPad นี้ใช่ป่ะเรามีวัตถุวางอยู่ใช่ป่ะอ่ะอ่ะถลายไม่เอาละอ่ะมี iPad วางอยู่เนาะแล้วก็มีวัตถุวางเอ้ยทำไมมันวางอยู่บนนี้ได้อะเออเพราะเพราะมีอะไรเอ่ยเราบอกว่าไม่มีแรงเสียดทานเนาะถ้าเอาพวงกุญแจรถมาวางอ้าวมันถลายแต่ทำไมอันนี้มันวางอยู่บนพื้นได้อ่ะเราบอกว่ามีแรงเสียดทานก็คือถ้าเราซูมดูจริงๆเนี่ยพื้นผิวมันก็ไม่ได้เรียบหรอกมันก็จะมีความขรุขระอยู่เล็กน้อยอ่ะก็เป็นแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นจากภาพก็จะมี apply force ก็คือแรงภายนอกที่กระทำเนาะไปทางขวาวัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวาแรงเสียดทานก็ไปทางซ้ายอ่ะทีนี้แรงเสียดทานเมื่อกี้ที่เกริ่นไปก็คือแรงเสียดทานมีสองประเภทเนาะก็คือมีแรงเสียดทานสถิตกับแรงเสียดทานจลน์นะคะค่าแรงเสียดทานเนี่ยจะหาจากไหนเนาะแรงเสียดทานจะหาจาก F เท่ากับ mu n ถ้าเป็นแรงเสียดทานสถิตก็เป็น เอฟ เอส นะคะเท่ากับ mu s คูณ n mu s คืออะไรนะคะ mu s เนี่ยมันคือค่าสัมประสิทธิ์สัมประสิทธิ์สออิทอสิทธิ์อ่าแรงเสียดทานสถิตไม่มีหน่วยนะอืมส่วนถ้าเป็นแรงเสียดทานจลน์ เอฟ เค นะคะจะหาจาก mu k คูณ n ส่วน mu k ก็คือสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานจลน์นะคะอ่ะซึ่งมาดูกราฟความสัมพันธ์ระหว่างอันนี้เป็นกราฟความสัมพันธ์ระหว่าง mu s ค่า mu อ่ะขอโทษแกนแกนแกน f แกนแกนแกน y เนี่ยเป็นค่าแรงเสียดทานส่วนแกน x เป็น F ก็คือเป็น apply force ก็คือแรงที่ออกสมมุติว่าเราออกแรงนะเราออกแรงจากศูนย์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนเป็นค่าค่าหนึ่งวัตถุจุดนี้คือจุดที่วัตถุมันเริ่มเคลื่อนที่วัตถุเริ่มเคลื่อนที่อ่ะก็คือจะเห็นว่าอันอันนี้อันนี้มันตลอดช่วงนี้คือมันยังอยู่นิ่งอยู่นะคำว่าอยู่นิ่งคืออะไรความเร่งเป็นศูนย์แล้วจากสมการคืออะไรนะกฎข้อที่สองของนิวตันที่เราเรียนไปเมื่อวีคที่แล้วจากสมการก็คือซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ซิกมา F ถามว่าวัตถุมันวางอยู่แล้วมีแรงเสียดทานมีแรงอะไรกระทำกับวัตถุบ้างก็จะมีมีแรง F ที่ออกถูกปะกับแรงเสียดทานซึ่งแรง F กับแรงเสียดทานทิศทางตรงข้ามกันเนาะแรงสองแรงทิศทางตรงข้ามกันหาแรงลัพธ์ทำยังไงนะคะอ่าจับลบกันเนาะก็จะเป็น F ลบแรงเสียดทานเท่ากับ เอ็ม เอ ทีนี้กรณีที่วัตถุมันอยู่นิ่งเนี่ยคือความเร่งเป็นศูนย์ความหมายก็คืออะไรเราก็จะได้ว่า F เนี่ยมันเท่ากับแรงเสียดทานซึ่งแรงเสียดทานช่วงวัตถุอยู่นิ่งเนี่ยมันก็คือแรงเสียดทานสถิตเพราะนั้นเราเห็นกราฟไปว่ามันเป็นกราฟเส้นตรง ซึ่งความหมายคืออะไร F กับแรงเสียดทานสถิตมันเท่ากัน จนถึงค่าจุดสูงสุด จุดที่มันเริ่มเคลื่อนที่ จุดที่มันเริ่มเคลื่อนที่ แรงเสียดทาน อันนี้จะมีวัตถุจะมีแรงเสียดทานสถิตแม็กซิมัม แล้วพอมันเคลื่อนที่ไปอะค่ะ แรงเสียดทานช่วงนั้นจะเป็นแรงเสียดทานจลน์ ซึ่งมีค่าคงตัวนะ แล้วก็จะมีค่าน้อยกว่าแรงเสียดทานสถิตด้วย อ่ะ อันนี้ก็คือเป็นสองช่วงกราฟนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้ต่อไปเรามาดูตรงนี้ อ่ะ อันนี้เป็นค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทาน อันนี้ในหนังสือสสวทมีนะคะ สัมประสิทธิ์แรงเสียดทานมีค่าเป็นมิว S กับมิว K อย่างเช่นเราเราวัตถุสองวัตถุกระทำต่อกัน อย่างเช่นเป็นไม้กับไม้เห็นไหมมิว S ศูนย์จุดเจ็ด มิว K ศูนย์จุดสี่ อ่ะ ค่ามิวจะอยู่ระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งนะคะ จะมีหนักมากๆก็คือหนึ่งถึงสี่ ก็คือเป็นยาง ยางกับคอนกรีต ก็คือยางกับคอนกรีต ก็คือยางรถยนต์ที่ขับไปบนถนนคอนกรีตเนาะ จะเป็นกรณีที่สังเกตไหมว่าเนี่ย ล้อยางกับถนนเนี่ย ช่วงพื้นแห้งกับพื้นเปียกเนี่ย ความเสียดทานมันก็ค่ามิวมันก็ต่างกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราขับรถเร็วๆ ช่วง ช่วงฝนตกที่มันพื้นมันเปียกอย่างเงี้ย ค่าสัมประสิทธิ์มันน้อยลง การยึดเกาะระหว่างล้อกับถนนมันก็น้อยลงด้วยเนาะ อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะ ถ้าเราขับด้วยความเร็วเท่าเดิมนะ อ่ะ ต่อไปมาลองดูตัวอย่าง มาลองดูโจทย์กันนะคะ โจทย์บอกว่าข้อที่หนึ่งนะ โจทย์ถามว่ากล่องวางกล่องมวลสองกิโลกรัมไว้บนพื้นนะคะ ถ้าออกแรง F สี่ นิวตันดังรูป ออกออกแรงผลักวัตถุนะ จากภาพผลักไปทางขวาเนาะ จงหาขนาดของแรงเสียดทานที่พื้นกระทำต่อกล่อง ก็คือโจทย์ถามหาแรงเสียดทานแน่นอน วัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวาแรงเสียดทานก็มีทางตรงข้ามเนาะ ก็มาทางซ้าย อ่ะ เขาว่าโจทย์มาดูตัวแปรว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างเนาะ โจทย์ given อะไรบ้าง มวลก็คือ M ใช่ไหมคะ เท่ากับสองกิโลกรัม ออกแรงก็คือ F ผลักสี่นิวตัน ดังรูปเนาะ จงหาขนาดของแรงเสียดทาน เขาให้มิวอะไรมา เขาให้มิวมาสองค่าปะ โจทย์ require โจทย์ require F เล็กเนาะ แรงเสียดทาน แล้วก็สัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตก็คือเป็นมิว S ศูนย์จุดสาม แล้วก็มิว K เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า โอเค มิวไม่มีหน่วยนะ ทีนี้ใช้สูตรไหนคะ อยากหาแรงเสียดทาน อ่ะ ก็คือซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ เนาะ แล้วก็จากสูตรซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ แรงสองแรงที่ทางตรงข้ามกันจับลบกันเนาะ ก็ F ลบ F F ใหญ่ลบ F เล็กเท่ากับ เอ็ม เอ นะคะ แทนค่า F ใหญ่มันเท่าไหร่ มันสี่นิวตัน ลบแรงเสียดทาน เท่ากับ M สอง อ่ะ เราไม่รู้ความเร่งนี่ <laughs> ถ้าไม่รู้ความเร่งเราก็ใช้จากไหนอะ หาค่าแรงเสียดทานจากสมการก็คือ F เท่ากับ mu mu n เนาะ โอเค เพราะฉะนั้น mu F เท่ากับ ถ้าเราหา F S ก็คือ mu S คูณ N ใช่ไหมคะ mu S คือ ศูนย์จุดสาม N ก็คือเท่าไหร่อะแรง อันนี้แรงลงก็คือ mg ใช่ไหม แรงขึ้นก็คือ N เพราะนั้นเราก็จะได้ว่า N เท่ากับ mg เนาะ M คือสอง G คือสิบ ก็ยี่สิบนะ หน่วยเป็นนิวตัน เพราะฉะนั้นถ้าเราหาแรงเสียดทาน เอฟ เอส เนี่ยได้เท่าไหร่เอ่ย ตึ๊ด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 สองสามเป็นหก หกนิวตัน แล้ว แล้ว เอฟ เค ล่ะ เอฟ เค ก็คือ mu k คูณ n mu k ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า คูณ n ก็คือ ยี่สิบ ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ ห้า นิวตัน เห็นอะไรไหม คือเราออกแรง เราออกแรง สี่ นิวตันใช่ปะ แต่แรงเสียดทานสถิตสูงสุดเนี่ยคือ หก นิวตัน ความหมายคือยังไง ความหมายคือเราต้องออกแรงตั้งแต่ศูนย์น่ะจนถึง หก นิวตันมาถึงจะเริ่มเคลื่อนที่ แต่เราออกแรงแค่สี่อ่ะ วัตถุเคลื่อนที่ไหม แน่นอนวัตถุมันต้องอยู่นะ มันต้องหยุดนิ่งเนาะ มันไม่เคลื่อนที่ พอไม่เคลื่อนที่ก็ความเร่งเป็น เป็นศูนย์ เราก็จะได้ว่าซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ความเร่งเป็นศูนย์ ซิกมา F ก็คืออะไรอะ F ลบแรงเสียดทานเท่ากับศูนย์ ก็จะได้ว่า F ก็เท่ากับแรงเสียดทาน เพราะนั้นแรงเสียดทานได้เท่าไหร่อ่ะ ก็คือ F เท่าไหร่ F สี่ นิวตัน แรงเสียดทานก็สี่ นิวตัน เห็นไหม อ่ะ เป็น เป็นแรงเสียดทานสถิตเนาะ คือแรงเสียดทานสถิตเนี่ยจะมีค่าอยู่ระหว่างศูนย์จนถึงค่าแม็กซิมัมเลย ซึ่งค่าแม็กซิมัมของมันคือเท่าไหร่เนี่ย ก็คือหก เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้ว่าแรงเสียดทานเท่ากับสี่ นิวตันเท่ากันเนาะ แล้วก็มันจะหยุดนิ่งเนาะ ไม่เคลื่อนที่ อันนี้ข้อแรกนะ จดเสร็จแล้วใช่ไหม ไปนะคะ มาดูข้อสอง ข้อสองเนี่ยวางกล่องมวลสอง เอ้ย เมื่อกี้ใครไม่ทันหนูต้อง stop ไปนะ แล้วก็ลองดูนะ ข้อสองเนี่ยวางกล่องมวลสองกิโลกรัมนะคะ ไว้บนพื้นเอียง ทำมุมสามสิบองศา โอเค กับแนวระดับ ทำมุมกับแนวระดับคือตรงนี้ สามสิบองศา ถ้าทำมุมกับแนวดิ่ง มุมมันจะเป็นแบบนี้ เนี่ย สามสิบองศาแบบนี้ อันนี้คือทำมุมกับแนวดิ่ง อันนี้โจทย์บอกทำมุมกับแนวระดับ แล้วก็ เอ่อ กล่องอยู่นิ่ง ดังรูปจงหาขนาดของแรงเสียดทานที่พื้นเอียงกระทำต่อกล่อง เขาให้มิวแรงเสียดทานสถิตมา ศูนย์จุดเจ็ด โอเค มาดูรูปก่อน มีแรงอะไรกระทำกับวัตถุบ้างนะคะ ก็มีแรง เอ็ม จี พุ่งลงเนาะ พุ่งลงตั้งฉากกับพื้นผิว แรง N คือแรงที่พื้นกระทำกับวัตถุ อันนี้คือแรง N ถามว่าวัตถุเคลื่อนที่ทางไหนล่ะ สไลด์ลงมาตามพื้นเนาะ ถ้ามัน ถ้ามัน ถ้ามันไม่อยู่นิ่งมันก็จะต้องสไลด์ลงมาตามพื้น ตอนนี้แรง เอ็ม จี เนี่ยยังไม่อยู่ในแนวแกน x กับแกน y เราก็จะทำการแตกแรง เอ็ม จี ก่อนนะคะ อ่า แตกมาบนแกน x กับแกน y ใช้กฎสามเหลี่ยมคล้ายนะ ถ้าตรงนี้ สามสิบ องศา ตรงนี้ก็ สามสิบ องศาด้วย พอตรงนี้ก็เป็น เอ็ม จี อะไรเอ่ย เอ็ม จี sin สามสิบ ส่วนตรงนี้ก็คือ เอ็ม จี cos สามสิบ โอเค มาดูสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ โจทย์ given อะไรมาบ้าง มวลเนาะ m เท่ากับสองกิโลกรัมนะคะ ให้เซตามาเท่ากับสามสิบองศา แล้วก็มิว s เนาะ เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด โอเค โจทย์ต้องการหาอะไรเอ่ย โจทย์ require อะไร อืม แรงเสียดทานคือ F เล็กเหมือนกัน เพราะนั้นสมการก็คืออะไรอะ ใช้สูตรอะไร สูตรก็คือ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ แล้วก็ ได้นะ โอเค ทีนี้ถามว่ามีแรงอะไรบ้าง ก็ถ้าวัตถุมันเคลื่อนที่ลง แรงเสียดทานก็เคลื่อนที่ขึ้นเนาะ แต่โจทย์บอกว่ามันอยู่นิ่งใช่ปะอยู่นิ่งแสดงว่าโจทย์ให้ความเร่งมาเป็นศูนย์ แล้วก็จากสูตรซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ เนี่ย ตอนนี้มีแรงสองแรงปะ นี่ทิศทางตรงข้ามกัน ก็ mg sin สามสิบลบ F เท่ากับ เอ็ม เอ แต่มันอยู่นิ่งความเร่งเป็นศูนย์ เราก็จะได้ว่าแรงเสียดทานเท่ากับ mg sin สามสิบ m เท่าไหร่ สอง g สิบ sin สามสิบ หนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้นเราได้แรงเสียดทานเท่าไหร่ สิบ นิวตัน ทีนี้เราไปดูแรงเสียดทานสูงสุดก่อนแล้วกันเนาะ แรงเสียดทานจากสมการจากสูตรก็คือ F เท่ากับ mu n n ล่ะ n n ตามแนวแกน y มันตรงข้ามกับ mg cos ถูกไหม เพราะนั้นจากภาพเราจะได้ว่า n เนี่ยมันเท่ากับ mg cos สามสิบ เนาะ แทนค่า m สอง g สิบ cos สามสิบ ก็คือ root สามส่วนสอง ตัดตัด ได้ n ก็คือ สิบ root สาม root สามมีค่าเท่าไหร่คะ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง คูณสิบ ก็เป็น สิบเจ็ดจุดสามสอง นี่คือ n เพราะถ้าเราหาแรงเสียดทานจากสูตรนะ หาแรงเสียดทานสูงสุดถูกป่ะ ตอนนี้ได้คำตอบแล้ว แต่มาลองเช็คชัวร์ก่อนเนาะ ขอสูตรแรงเสียดทานสูงสุดอะไรนะ อืม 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 F เท่ากับ mu n
ไม่จริงจ้าไม่จริงจ้าไม่จริงจ้า
mu เท่าไหร่คะ ศูนย์จุดเจ็ด
ขอโทษนี่กระดาษใครกูเหยียบไปแล้วอะรอยรองเท้า
n ก็คือสิบเจ็ดจุดสามสอง ได้เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้พี่อ่านเหรอ
ได้เท่าไหร่เอ่ย
หรือฉากอะไร
ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ คูณ สิบเจ็ด
อ๋อเขาส่งมา
จุดสามสอง ได้ สิบสองจุดหนึ่งสองสี่ นิวตัน นี้เลขไม่ลงตัวนะ ขอใช้เครื่องคิดเลขนะ
แล้วสอง
อ่ะ เห็นไหมว่าอะไร แรงเสียดทานสถิตสูงสุดเนี่ยมัน สิบสอง นิวตันใช่ปะ แต่ว่าแรงจริงๆก็คือแค่ สิบ นิวตันเนาะ คำตอบคือตอบ สิบ นะ อันนี้มีค่าสูงสุด เออ เพราะนั้นอันนี้ก็อยู่นิ่งเนาะ อยู่นิ่งเหมือนกัน อ่า โอเค มา
ไปหาอะไรกินก่อนโคตรเหนื่อยเลย
อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราทำคำถามตรวจสอบความเข้าใจ สามจุดสี่ เนาะ มีสองข้อ ถามว่าแรงเสียดทานระหว่างผิวถนนกับพื้นรองเท้ามีผลต่อการเดินของคนอย่างไรเนาะ แล้วก็ทิศทางของแรงเสียดทานอยู่ในทิศทางใดถ้าขณะก้าวเดิน ข้อสองถามว่าการลดแรงเสียดทานสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันประจำวันได้อย่างไรบ้างยกตัวอย่างเนาะ แล้วก็ problem มีสามข้อนะคะ โอเค เดี๋ยว problem กับตรวจสอบความเข้าใจครูใส่ไว้ในโน้ตให้ในกลุ่มไลน์นะคะ โอเคเนาะ มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ มีคำถามเพิ่มเติม inbox มานะคะ ดี เอ็ม มา เดม